ที่เรามาเรียน สมถะวิปัสสนาวันนี้ต้องเดินแนวนี้ ผิดแนวนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้ผิดอย่างนี้ไปไม่ได้ ผิดอย่างนี้ไปก็เลอะเหลว ต้องถูกแนวนี้ เราจะต้องยึด กายมนุษย์นี่เป็นแบบ เข้าไปถึงกายมนุษย์ละเอียด ยึดกายมนุษย์ละเอียดนั่นเป็นแบบ เข้าไปถึงกาย ทิพย์ ยึดต้องยึดกายทิพย์นั่นเป็นแบบ เข้าถึงกายทิพย์ละเอียดต้องยึดกายทิพย์ละเอียดเป็นแบบ อย่าโยกโยไปไม่ได้ เข้าไปถึงกายรูปพรหมต้องยึดกายรูปพรหมเป็นแบบ เข้าถึงกายรูปพรหมละเอียดต้องยึดกายรูปพรหมเป็นละเอียดเป็นแบบไป เข้าถึงกายอรูปพรหมยึดกายอรูปพรหมเป็นแบบ เข้าถึงกายอรูปพรหมละเอียดยึดกายอรูปพรหมละเอียดเป็นแบบ เข้าถึงกายธรรมยึดกายธรรมเป็นแบบนี่ ที่ปั้นไว้เป็นรูปพระปฏิมากรในโบสถ์วิหารการเปรียญนี่เขาทำแบบไว้นี่ เข้าถึงกายธรรมละเอียดยึดกายธรรมละเอียดเป็นแบบ